ความเดิมตอนที่แล้ว ผมย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันกับพี่มีนที่เชียงใหม่
สีอะไร
สีน้ำตาลครับ
อ๋อ จากนี้ก่อนไปเรียนก็ ฝากเก็บทุกวันด้วยนะ
ทุกวันเลยเหรอครับ
อืม ใช่ ทุกวัน
พี่มีนก็เหมือนจะไล่ผมให้ไปอยู่หอให้ได้ จนกระทั่งบนรถวันนั้น
เคยได้ยินว่าน้องมีนเขาชอบหมานี่เฮ้ยหรือว่าเขาจะชอบ
ป้าแช่ม
นะคะ
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พี่มีนอย่าลืมคาดเข็มขัดด้วยนะครับ
อืม
แป๊บนึงนะฮะ
คุณนิรันดร์ คุณนิรันดร์มารับมีนเหรอครับ ไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ หมาน้องน่ารัก ขนนุ่ม จมูกกลม บ็อกแบ็ค บ็อกแบ็ค
พี่มีน พี่มีนตื่นได้แล้วครับ นิรันดร์หิว
ขออีก5 นาทีนะคุณนิรันดร์
พี่มีนเลื่อนมา50 นาทีแล้วครับ ตื่นได้แล้ว นิรันดร์หิว
ทำไมคุณนิรันดร์พูดได้อะ
พี่มีน พี่มีนให้ตุลอยู่ด้วยกันได้ไหมอะเวลาน้ำอาหารหมดอะนิรันดร์หิว พี่มีนกลับบ้านช้า
นี่มันอะไรกันวะเนี่ย
พี่มีน พี่มีน พี่มีน
พี่มีน พี่มีน พี่มีน
คุณรอแป๊บนึงนะครับเราจะไปให้ข้าวนะครับ กี่โมงแล้วอะ
7 โมงเช้าครับ
มีเรียนเช้าเหรอทำไมตื่นเช้าจัง
ผมมีเรียนบ่ายครับ แต่ผมเห็นว่าพี่มีนมีเรียนเช้า ผมเลยทำกับข้าวมาให้ครับ
รู้ได้ไงว่ามีเรียนเช้า
ผมเห็นตารางพี่มีนแปะอยู่บนหน้าตู้เย็นนะครับ
เฮ้ย แอบดูตารางคนอื่นเหรอนิสัยไม่ดี
ผมก็ต้องดูตารางพี่มีนด้วยไหมครับ เผื่อว่าพี่มีนไม่อยู่บ้าน ผมจะได้กลับมาดูแลคุณนิรันดร์ได้ทัน
คิดว่าเข้าทางครูนิรันดร์แล้วจะให้อยู่บ้านหลังนี้ต่อเหรอฝันไปเถอะ
พี่มีน อย่างน้อยวันเนี้ยผมก็เข้าห้องพี่มีนได้ โดยไม่ต้องขออนุญาต แล้วผมก็ไม่ได้โดนถีบด้วย
อ๋อ พูดแบบนี้ สงสัยอยากโดนถีบใช่ไหม
เอ้ยพี่มีน พี่มีนไม่เอา
มานี่เลย
พี่มีนเดี๋ยวผมเอาคุณนิรันดร์ไปเดินเล่นก่อนนะครับ
มานี่จะไปไหน
วันนี้ข้าวไข่เจียวพิเศษใส่ไข่นะครับพี่มีน
ก๊อกก๊อกก๊อกเสียงเคาะที่ประตู โลกของพี่มันดูเงียบเหงาใช่ไหมดู ได้ยินไหมเสียงหัวใจมันดังอยู่ ตุบตุบตุบตอนพี่เข้ามาใกล้กัน
จากโลกที่เคยดูเฉยเมย ตอนนี้มีเธอเปลี่ยนทุกวันให้ว้าวเลย ปอกปอกที่หัวใจมาตัวนี้ทำใจละลายหน้าบึ้งของฉันเริ่มหายไปเพราะเธอเข้ามา พร้อมรอยยิ้มสดใสทำใจแทบวาย ที่หัวใจไม่รู้จะห้ามยังไง
พี่ชอบมาใช่ไหม แล้วแบบผมนี่ได้ไหมให้เป็นมาน้อยในใจ ได้ไหมครับพี่
พี่เคยเฉยกับทุกเรื่องแต่พอเจอหนูใจมันดันไม่เหมือนเดิม หนูไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่มองตาพี่ก็ไปไม่เป็นแล้ว
มึงว่าวันนี้อากาศมันร้อนๆป่ะไอ้เบื่อ
เออจริง เขาว่าวันเนี้ย ร้อนสุดในรอบ10 ปีเลยนะเว้ย
อากาศร้อนๆกินน้ำหวานก่อนนะเบื่อ
ไม่เป็นไรมึง กูซื้อมาละ มึงกินเลย
งั้นกูดอยนะครับ โห เดี๋ยวนี้มันมีข้าวกล่องมากินว่ะ ปกตินะแย่งแต่พวกกูกิน
นั่นดิใครทำให้กินอ่ะ
เออนั่นดิ รู้จักมึงมา5 ปี ไม่เคยเห็นมันจะมีข้าวกล่องมากิน
หรือว่า น้องตุนจะทำให้มันกินไหนกูขอลองชิมละ อีฟิน
ไอ้ฟินของกู
กูไม่ให้มึงกิน
มึงเป็นอะไรของมึงวะ
อาหารแม่งถูกสุขอนามัยไหมก็ไม่รู้
ไอ้ฟินยาไอ้ฟิน โอ๊ย กูไม่กินอะไรก็ได้
อาหารแม่ง รสชาติหมาไม่แดกไม่อร่อย กูไม่ให้มึงกินในเบื่อ
อีฟินปากหมามากมาว่าข้าวกล่องน้องตุนกูหมาไม่แดก
มึงไปซื้อข้าวมาคืนกูเลยนะ
มึงกินของกูก่อนเดี๋ยวกูไปซื้อให้ใหม่
กูว่าไอ้ฟินมีคู่แข่งแล้ววะ
กูก็ว่างั้นว่ะ
เฮ้ยพวกมึง
อะไร โวยวายตกใจหมด
กูเพิ่งนึกได้อะว่ากูลืมให้น้ำคุณนิรันดร์
เอ้า
เราเหลือเวลากี่นาทีวะกูขอกลับบ้านก่อนได้ปะ
ไม่ได้มึงจำไม่ได้หรอค่าวิชาอาจารย์มิ้นท์น่ะเขาต้องรอให้นักศึกษาทุกคนเข้าห้องคลาสให้ครบก่อนถึงจะยอมสอน มึงอยากโดนเพื่อนๆด่าหรอ
เฮ้ยข้าวร้านไหนวะเนี่ย
นี่ไง
ร้านนี้เหรออร่อยปะ โอเคเดี๋ยวว่าหลังกูลองสั่งด้วยแล้วกัน
พับ stat คือยากไปปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มี quiz อีกอะ
ตอนกูสอบติดที่เนี่ยนะ กูโคตรมีความสุขที่จะได้เรียนที่นี่เลยแต่พอมาเรียนจริงๆอะ ทำไมกูเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยวะเพื่อน
จริง เหมือนจ่ายค่าเทอมมันทรมานตัวเองชัดๆอะ
เออซัน มีเพื่อนพี่กูอ่ะ เขากำลังหาพนักงานใหม่อยู่พอดีเลย มึงสนใจป่ะ พี่เขานะใจดีมากเลย
จริงๆอ่ะเมื่อวานพนักงานพี่ก็เพิ่งลาออกไปคนนึงนะก็ว่าจะหาเพิ่มอยู่นะ
มีเพื่อนผมที่คณะคนหนึ่งอ่ะ เขากำลังหางานพิเศษทำอยู่พอดีเลยอะครับ
ได้ ลองส่งเพจหลังที่เขามากันแล้วกัน
เออได้
ส่งแล้วใช่
ส่งละ
น้องตุลปะครับ พวกพี่มาจากสโมสรนักศึกษานะ
พอดีพี่ได้ข่าวว่าเราเป็นนักกีฬาฟุตบอลเก่าปะ ดีพวกพี่ทีมขาดว่ะเลยอยากชวนเราอะไปแข่งกีฬาเฟชชี่ด้วยกัน
นะ ไปแข่งด้วยกัน
เฮ้ยตุลเอาหน่อยดิวะ เล่นบอลเท่นะเว้ย
จริงๆคณะวิศวะเราอะก็ได้ลงแชมป์มา4 ปีติดเลยนะ
ใช่
พวกพี่เขาก็เลยหวังกันเยอะอยากให้ปีนี้ได้แชมป์เลยให้คัดตัวตึงอะมาลงแข่ง
มาช่วยพวกพี่หน่อยนะ เราจะได้
ไม่สนใจอะครับ
ไม่เลยหรอ
ใครวะ
ฮัลโหล ตุลใช่ปะ
ครับ
นี่มีนะ พอดีไปค้นเบอร์จากที่โทรมาวันก่อนอะ
พี่มีนมีอะไรหรือเปล่าครับ
มีเรื่องให้ช่วยหน่อยอะ ช่วยกลับบ้านไปให้น้ำคุณนิรันดร์หน่อยได้ปะ พอดีนี่ลืมให้น้ำอะ สมอยมันเป็นหมาขนสองชั้น กลัวว่าน้องจะเป็น heat stroke นี่ติดเรียนอยู่เลยไปไม่ได้
ผมให้ไว้แล้วตอนเช้าครับ
เฮ้ย ขอบคุณมากนะแค่นี้แหละ
พี่มีนครับอย่าเพิ่งวางสายครับ พี่มีนชอบดูบอลไหมครับ
ถามทำไมวะ ดูล่าสุดก็ หลายปีมาแล้วมั้ง มึงมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรครับ ตั้งใจเรียนนะครับพี่มีน
เป็นไงบ้าง ตุนมันให้มาละไม่เป็นไร
ก็ดีแล้ว
ไม่กินหรอไปไม่ทันหรอก
เออน้ำกูหกหมดเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
พี่ครับ ผมจะแข่งบอลครับ
ชนะ ชนะแน่นอนชนะแน่นอนพวกเราของเพจมึง ขอบคุณนะ
มาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย ดูไปดูมา ไอ้ตุลมันก็หล่อเหมือนกันนะ ตาเอย จมูกเอย ปากเอย หน้าก็เล็กเล็ก เข้ารูปกันไปหมดเลย
พี่มีนกลับมาแล้วเหรอครับ
มานั่งทำอะไรตรงนี้อะ ยุงกัดหมดแล้วเนี่ย
ผมเข้าบ้านไม่ได้อะครับ
แล้วทำไมไม่โทรมา
ก็ ผมเห็นตารางพี่มีนวันเนี้ย เดือดมาก ก็เลยไม่กล้ากวนนะครับ
ทีหลังมีอะไรก็DM มา
ที่เติมน้ำให้คุณนิรันดร์ใช่ไหมครับ
เรื่องนั้นก็ด้วย แล้วก็ ที่เปิดไฟให้คุณนิรันดร์อะ มึงอยากรู้ปะ ว่าทำไมกูถึงตั้งชื่อคุณนิรันดร์ว่าคุณนิรันดร์ เมื่อก่อนอะ แม่กูทิ้งให้กูอยู่เชียงใหม่คนเดียว กูรู้สึกโดดเดี่ยวมาก ไม่คิดว่าคนแบบกูอะจะเข้ากับใครได้ เลยได้ฉายาว่าเบื่อ แต่ตั้งแต่เจอคุณนิรันดร์นะ ทุกครั้งที่กูกลับบ้าน ไม่ว่าจะทุกข์ จะสุข หรือเจอเรื่องเครียดอะไรมาก็ตามอ่ะ คุณนิรันดร์เขาจะคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอเลย นี่คือเหตุผลที่ทำให้กูอยากกลับบ้านทุกวันเลย
อิจฉาหมาจังเลยนะครับ
อะไรนะ
เปล่าครับ ไป ไปกันเถอะ ยุงกัดผมได้ แต่ผมไม่อยากให้มันกัดพี่ ไปครับ